ก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมช่างอัดพิจิตร นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลง YouTube เลยนะครับนานเลยนะครับเนื่องจาก ทำของไม่ทันนะครับพี่นะพอทำเสร็จปุ๊บโพสต์ลงเฟซก็ปิดเลยปิดเลยพี่เราก็ไม่รู้ จะถ่ายอะไรนะครับนะ แต่วันนี้มันมีของมาลงใหม่นะครับพี่นะก็จะมานำเสนอนะครับ มีมา เยอะอยู่นะครับพี่นะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับพี่ แต่ทีนี้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับพี่นะฤดูการลงทำนานะพี่นะถ้าหา เครื่องมือทางการเกษตรมือสองนะครับฝากร้านสะอาดเจริญยนต์ด้วยนะครับผมหรือช่างอัดพิจิตร นะครับ เรามานำเสนอครับตัวแรกนะตัวนี้จะเป็นตัว ET 110นะครับพี่ ตัวนี้เป็นตัว ET นะครับคูโบต้าแท้110นะครับพี่นะเป็นเครื่องเช็คแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 18,500นะครับพี่นะ เนี่ยมีตัวเนี้ย 18,500 เป็น ET แท้นะครับพี่นะ พร้อมใช้งานสวยๆนะครับ จะเป็น ET 95นะครับ95แล้วก็มีนะครับพี่ 17,500นะครับพร้อมใช้งานนะครับพี่นะเครื่องพร้อมใช้งานเลย เป็น RT 90นะพี่นะตัวนี้เป็นรถเดิมนะพี่นะเครื่องเดิม ปั๊มเดิมนะ ติดดีนะครับพี่ตัวนี้อยู่ที่ 16,500นะครับพี่นะราคาก็ ไม่แพงนะครับพี่นะจับต้องได้นะครับ จะเป็นโครงสยามนะครับโครงสยามเราก็มีนะครับนะ ลูกน้องทำไม่ทันนะครับ <laughs> ลูกน้องหลายคนทำไม่ทันนะครับพี่นะ จะเป็น ET 80นะครับพี่นะของมาใหม่นะครับพี่นะ80นิ่มๆเลยนะพี่นะเนี่ย 12,500นะครับสภาพนะ ติดดีนะครับพี่นะเครื่องติดดีเพราะผมคัดเครื่องที่ว่าใช้งานได้เลยนะพี่นะเนี่ย95 13,500นะครับ มันมีหลายราคานะพี่นะ 13,000 14,500มีหลายราคานะครับพี่ ยังไงเราเข้ามาชมที่ร้านนะครับนะมาชมที่ร้านดีกว่ามาลองติดฟังดูอะไรดูนะครับพี่นะ มีมาหลายตัวนะครับพี่นะเครื่องอ่ะ RT เนี่ยนี่เพิ่งมานะพี่เนี่ย RT ยังไม่ได้ล้างเลย ของเพิ่งมานะครับ80 95 90นะครับพี่ เลือกชมดูได้นะพี่นะพอมีให้เลือกนะครับของเพิ่งมา โครงเพิ่งลงเมื่อเช้านะครับพี่ ของเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เอง มาเลือกชมได้นะครับพี่ เราจะมาลงไอ้ล้อยางนะพี่นะลูกค้าถามมาเยอะล้อยางเก่าอะล้อยางเก่านะพี่ที่ว่าคู่ละ500มีไหมเนี่ยมีมาแล้วนะพี่ คู่ละ500นะครับเริ่มต้นนะพี่นะคู่ละ500แล้วแต่สภาพดอกนะครับพี่ นะ รู้สึกว่ากองนี้ก็จะ500หมดเลยพี่ สามลูกเลย500มีเยอะอยู่นะพี่นะ ล้อยางมีเยอะนะครับพี่ เริ่มต้นที่คู่ละ500นะครับพี่ตามดอกนะครับพี่ไม่ใช่ว่าดอกดีก็500นะ ตามดอกเหมือนกันพี่บางทีดอกดีผมก็ซื้อมาแพงนะครับพี่ คู่ละ500นะครับพี่ หลายคู่นะครับพี่ ท่านใดสนใจนะครับถ้าโทรมาสอบถามเดี๋ยวผมให้เบอร์โทร นี่นะครับเบอร์ผมนะ 0615755256 นะครับช่างอัดพิจิตร นะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สวัสดีครับ